สวัสดีค่ะ พบกับโปรดปราน อี พี ห้า นะคะ วันนี้แอมจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการทำข้าวต้มกุ๊ยแบบง่ายๆ หรือว่าอาจจะเป็นข้าวต้มทรงเครื่องให้เด็กๆทานก็ได้นะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ซาวข้าวนะคะ ซาวข้าวปกติเลยค่ะ สักสองถึงสามน้ำนะคะ จากนั้นเราก็ต้มน้ำนะคะ แอมเปิดเป็น booster เลย เพื่อให้น้ำเดือดไวๆนะคะ ค่ะ ให้น้ำเดือดพล่านแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราเทข้าวลงไปเลยค่ะ เราก็คน คนเสร็จ ปิดฝาหม้อ แล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ แล้วก็รอไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ ว่าข้าวต้มจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยที่เราไม่ต้องคนเลยนะคะ โอเค ผ่านมา สิบสอง นาทีนะคะ เราเปิดฝา เราก็คน เห็นไหมคะ อันนี้เราหุงน้อยเนาะ เพราะว่าเราหุงให้เด็กๆ นี่ค่ะ นี่ ข้าวต้ม ได้ข้าวต้มโดยที่เราไม่ต้องคนให้เสียเวลาเลยนะคะ ได้ข้าวต้มแล้ว แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดใครอยากจะทานเป็นข้าวต้มกุ๊ยก็ทานได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากจะทำเป็นข้าวต้มทรงเครื่องให้กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือเด็กๆ ก็สามารถเอาปลาตั้งเตาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาปลาเอาหมูมาใส่ แล้วก็ทานได้เลยค่ะ อันนี้หรือว่าถ้าเราทิ้งไว้นานขึ้นมากกว่า สิบสอง นาทีนะคะ ข้าวต้มก็จะเละมากขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลย ค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะสำหรับวิธีการทำข้าวต้มง่ายๆ โดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ต้องไปยืนคนให้เสียเวลาเลยนะคะ แล้วก็ข้าวไม่ติดหม้อด้วย แต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการข้าวต้มที่นิ่มเละกว่านี้หน่อย เราก็เลื่อนเวลาการปิดฝาหม้อนะคะ จากเดิมอันเนี้ยแอมปิดอยู่ที่ สิบสอง นาที ก็อาจจะปิดเป็น สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเคล็ดลับดีๆจากคุณตาเม่นนะคะ และวิดีโอนี้ถ่ายโดยกล้อง Sony ซี วี วัน